หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชได้กล่าวไว้ครั้งหนึ่งในคอลัมน์ซอยสวนพลูหนังสือพิมพ์สยามรัฐว่า คนไทยฉลาดที่หาของกินได้เหมาะกับตัว เพราะเมื่ออากาศร้อนการได้ทานของเผ็ดอย่างน้ำพริกถือเป็นการปรับสมดุลของอุณหภูมิร่างกาย ท่านได้กล่าวเสริมอีกครั้งในหนังสือน้ำพริกบทที่ 5 ว่า ใครจะนึกหรือเปล่าก็ไม่ทราบว่ากับข้าวไทยมีรสเผ็ดชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นแกงเผ็ดแกงต้มยำ ตลอดไปจนถึงพะแนงยำต่างๆและน้ำพริกที่มีรสเผ็ดนั้น คนโบราณได้คำนวณแล้วที่จะให้บังเกิดผลทำให้คนที่รับประทานอาหารรู้สึกเย็นตัว ทั้งนี้เมื่ออากาศข้างนอกร้อนทานของเผ็ดเข้าไปจะทำให้ร้อนข้างในเช่นนี้เองผิวกายภายนอกก็จะเย็นขึ้นไปเอง และด้วยเหตุที่เมืองไทยเป็นเมืองร้อนและความร้อนก็จะยิ่งส่งผลให้ร้อนขึ้นร้อนขึ้นทุกวัน วันนี้เรามาตำน้ำพริกแก้ร้อนกันดีกว่า เป็นน้ำพริกที่ใช้ผลไม้เป็นส่วนประกอบหลัก และผลไม้ที่ว่านี้ก็มีให้ทานชุกชุมในฤดูร้อน แต่ปัจจุบันแทบจะหาทานได้ทั้งปี เรากำลังพูดถึงมะม่วงและน้ำพริกมะม่วง
ร้อนหรือหนาวก็เท่านั้นมันต่างกันแค่ทางเดินทุกสุขหรือจะผ่านไปเราสุขใจนี้แดนทองแค่ไหนแค่สองมือเธอสร้างมือได้ลงท้องเปลี่ยนผักปลาเป็นอาภรณ์จัดลงจานละลานตา
ไม่เพียงแต่มะม่วงเท่านั้นที่นำมาตำน้ำพริกได้ ผลไม้ในหน้าร้อนอื่นๆที่มีรสเปรี้ยวในขณะที่ผลยังดิบก็ล้วนแล้วแต่ตำน้ำพริกได้ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงดิบ มะปรางดิบ ตะลิงปลิง กระท้อน มะดัน และผลไม้อื่นๆสุดแต่จะนึกออกแม้แต่มะยมก็ยังตำน้ำพริกได้ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชได้เผยว่าแต่น้ำพริกมะยมนั้นค่อนข้างฝาดซึ่งก็เป็นไปตามธรรมชาติของเนื้อมะยม ก่อนที่จะลงมือตำเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าน้ำพริกมะม่วงหรือน้ำพริกในว่านเครือเดียวกันที่ใช้ผลไม้เปรี้ยวเป็นส่วนประกอบหลัก ต้องเว้นน้ำมะนาวไว้สักหน่อย ซึ่งดูจะผิดไปจากน้ำพริกที่เคยตำกันมาซึ่งล้วนแล้วแต่ต้องแต่งรสด้วยน้ำมะนาวทั้งสิ้น ท่านได้เฉลยว่า เหตุที่ต้องเว้นน้ำมะนาวเพราะผลไม้มีรสเปรี้ยวอยู่แล้ว เมื่อเติมมะนาวลงไปจะทำให้เกิดรสที่เรียกว่าเปรี้ยวซ้อนเปรี้ยว ยกเว้นอย่างเดียวก็คือเมื่อตำเสร็จแล้วลองชิมดูในครก หากเห็นว่ายังเปรี้ยวไม่เป็นที่ถูกใจก็สามารถเติมน้ำมะนาวเพื่อเพิ่มความแหลมได้อีกหน่อย ซึ่งก็แล้วแต่ดุลยพินิจของคนตำน้ำพริกแต่ละคน แต่ตามหลักการทั่วไปแล้วน้ำพริกผลไม้รสเปรี้ยวทุกครกควรงดมะนาวเป็นอย่างยิ่ง เมืองไทยไม่เคยขาดแคลนของกินอร่อยๆเช่นเดียวกับไม่เคยแห้งแล้งผลไม้ เรามีผลไม้ให้ทานทั้งปีหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันไป แต่หนึ่งในผลไม้ที่คุ้นตาคุ้นลิ้นคุ้นปากอีกทั้งในปัจจุบันยังหาทานได้ตลอดทั้งปีนั่นคือมะม่วง เมื่อมะม่วงดิบมีมากคนไทยก็ถือโอกาสนำมาตำน้ำพริกเสียเลย น้ำพริกมะม่วงดิบขอให้ใช้มะม่วงชนิดเปรี้ยว ส่วนมะม่วงในตระกูลที่ให้รสชาติหวานหรือมันใช้ไม่ได้โดยเด็ดขาด ท่านเสริมว่ามะม่วงมันเมื่อเอามาตำน้ำพริกมักจะไม่ได้เรื่อง ส่วนมะม่วงดิบที่ดีที่สุดของน้ำพริกมะม่วงเห็นจะได้แก่มะม่วงอกร่อง ซึ่งใช้ทานได้ตั้งแต่ยังขบเพาะ จะใช้ตำน้ำพริกหรือจิ้มเป็นเครื่องแนมหรือหลนพอดิบหรือยำก็ยังได้ ครั้งพอสุกก็ทานกับข้าวเหนียว จะเห็นได้ว่าต้นไม้ที่ปลูกในบ้านอย่างมะม่วงนั้นเราสามารถทานได้ตั้งแต่ใบอ่อนลงมาถึงผลอ่อนยันผลสุก นับเป็นต้นไม้ที่นอกจากจะให้ร่มเงาแล้วยังให้ความอิ่มหมีพีมันแก่เจ้าบ้านอีกด้วย เครื่องปรุงน้ำพริกมะม่วงก็ไม่ต่างจากน้ำพริกมาตรฐานคือต้องมีกุ้งแห้งโขลกกระเทียมกะปิ น้ำปลาและพริก เริ่มต้นโขลกเกลือกับกระเทียมให้เข้ากันเสียก่อน หลังจากนั้นเติมกุ้งแห้งโขลกให้เข้ากัน ต่อจากนั้นให้ใส่กะปิ มะม่วงที่จะใช้ทำน้ำพริกเราใช้ทั้งเปลือกแต่เอามาซอยจนละเอียด ความละเอียดที่เขียนไว้ในหนังสือหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ย้ำว่าต้องใช้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะละเอียดได้ จากนั้นนำลงไปโขลกกับกะปิ
มะม่วงเปรี้ยวที่แนะนำให้ใช้คือมะม่วงอกล่องเปรี้ยวจัดเลยครับแล้วน้ำพริกสูตรนี้เราชักมะนาวออกทั้งหมด เราตำจนมะม่วงแหลกเพื่อให้รส ของมะม่วงออกมาชัดเจน
เติมพริกชี้ฟ้าเขียวแดง
บุกพอแหลก นะครับแล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนู ครับเหมือนเดิม10 เม็ด ครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อยขึ้นอยู่กับลายมือที่เราตำลงไปอยากให้แหลกมากแหลกน้อย
จากนั้นใส่น้ำตาลปึกครึ่งเท่าของกะปิ นี่คือเคล็ดลับที่เป็นมากกว่าการกะเอาแต่พอสายตา แสดงให้เห็นถึงประสบการณ์รสมือที่มาจากการตำน้ำพริกถ้วยแล้วถ้วยเล่า หลังจากน้ำตาลปึกครึ่งเท่าของกะปิลงไปอยู่ในครก โขลกให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน ชิมรสเปรี้ยว หวาน เค็ม ถ้ายังอ่อนเปรี้ยวให้เติมมะม่วงแทนที่จะเป็นการเติมน้ำมะนาว ถ้าอ่อนเค็มก็เติมน้ำปลา ส่วนอาการอ่อนรสหวานนั้นท่านเขียนว่าไม่น่าเป็นไปได้ แต่ถ้าคิดว่ายังอ่อนอยู่ก็ให้เติมน้ำตาลปึกตามชอบ แต่อย่าให้นำเป็นอันขาด น้ำพริกมะม่วงต้องออกรสเปรี้ยวเป็นตัวนำ น้ำพริกมะม่วงในหนังสือมีเคล็ดลับอีกประการคือต้องโขลกให้ค่อนข้างแหลก เพราะรสมะม่วงจะได้ปรากฏออกมาเด่นชัด ส่วนรสเผ็ดนั้นท่านเห็นว่าพริกชี้ฟ้าไม่น่าจะพอ ก่อนจะตวงน้ำพริกควรตวงพริกขี้หนูลงไปด้วย บุบพอแตกมากน้อยตามใจ แต่ห้ามลืมเป็นอันขาดว่าการบุบแตกมากหรือแตกน้อยมีผลกับความเผ็ดของน้ำพริกถ้วยนั้นๆ น้ำพริกมะม่วงปัจจุบันอาจเป็นของหาทานยากทั้งๆที่มะม่วงออกดอกออกผลเต็มบ้านร้านตลาด หากแต่ตำรับน้ำพริกที่ให้รสลงตัวมากถ้วยนี้เกือบจะกลายเป็นของสาบสูญไปแล้ว แต่เดิมในสังคมไทยน้ำพริกมะม่วงเป็นของกินสามัญที่หาทานได้ทุกชานเรือน บ้านไหนก็ทำเป็นที่ไหนก็มีกิน ส่วนผักนั้นก็เป็นผักดิบที่กินกับน้ำพริกปลาทูทั่วไป เป็นต้นว่ามะเขือ แตงกวา ยอดผักบุ้ง ใบกระถินอ่อน และขมิ้นขาว ส่วนปลาที่ใช้แหนมนั้นจะเป็นปลาดุกย่างทอดก็ได้ หรือถ้าจะให้ออกแนวดั้งเดิมก็ต้องเป็นปลาคู่บ้านคู่ครัวของคนไทย ปลาที่ว่ายน้ำไปไข่ไปฟักที่อื่น แล้วว่ายกลับมาให้คนไทยได้กิน จะเป็นปลาอะไรไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่ปลาทู เลือกใช้ปลาทูตัวกำลังดี ไม่ต้องใหญ่เกินไป หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์สรุปสั้นๆว่า ปลาทูกับน้ำพริกนั้นดูเหมือนจะสะดวกกว่า ไม่เพียงแต่มะม่วงเท่านั้น ยังมีผลไม้ดิบอีกมาก ซึ่งโตในฤดูเดียวกัน มะปรางหรือมะยมดิบก็ใช้ตำน้ำพริกได้อร่อยมาก ลักษณะเอามาฝานใส่ลงไปให้มากหน่อย เพื่อจะเอารสเปรี้ยว โดยความพิเศษของน้ำพริกมะปราง ขณะที่โขลกเกลือกับกุ้งแห้ง กระเทียม พริก กะปิ เราควรหนักกุ้งแห้งให้มากหน่อย ส่วนมะยมหรือมะปรางเปรี้ยวก็ให้ลดหลั่นกันไป อีกอย่างคือให้ใส่น้ำตาลแต่น้อย ท่านว่าจะได้น้ำพริกผลไม้ไว้ทานอีกแบบหนึ่ง ที่กล่าวมาคือน้ำพริกผลไม้ดิบที่ให้รสเปรี้ยว ซึ่งตามหลักการแล้วเราอาจหาผลไม้อื่นๆ ซึ่งหากมีรสเปรี้ยวเป็นทุนเดิม ก็ใช้ทดแทนได้เกือบทั้งนั้น กฎข้อเดียวคือก่อนตำลงครกควรซอยให้ละเอียดเสียก่อน เมื่อปรุงเสร็จใช้จิ้มกับผัก หรือคลุกเคล้ารับประทานได้เลย ยังมีผลไม้อีกบางชนิดที่หากจะให้อร่อยจนถึงที่สุดก็ต้องผ่านกรรมวิธีเคล็ดลับก้นครัวเสียก่อน น้ำพริกถ้วยนั้นมีมะดันเป็นตัวชูโรง คนโบราณโบราณจึงขนานนามว่าน้ำพริกมะดัน น้ำพริกมะดันใช้มะดันลูกโตงามๆซอยเป็นเส้นบางๆเล็กๆ จากนั้นวิธีทำก็เป็นไปในแบบดั้งเดิม โขลกเกลือ กุ้งแห้ง และส่วนผสมเช่นเคย ตามที่เป็นไปในแบบมาตรฐาน
พริกขี้หนูครับบุพอแหลกนะครับเผ็ดมากเผ็ดน้อย อยู่ที่เราตำนะครับถ้าแหลกมากก็จะเผ็ดมาก ครับน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปึก นะครับแล้วก็น้ำปลา ครกนี้ไม่มีมะนาวครับเอามะนาวออกให้หมด นะครับเพราะเดี๋ยวเราใส่มะดันจะค่อนข้างเปรี้ยวอยู่แล้ว
จากนั้นใส่มะดัน
นะครับเมื่อเครื่องปรุงส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วใส่มะดันที่เราซอยละเอียดละเอียดลงไปนะครับไม่ต้องตำให้แหลกมาก
ข้อควรระวังคืออย่าโขลกให้แหลกเละ รสชาติให้หวานนำหน้าจะอร่อยกว่า
น้ำพริกครกนี้พิเศษตรงที่เดี๋ยวเราจะใส่กากหมูเจียวลงไปด้วย
ความเค็มมาจาก3ระดับได้แก่เค็มเกลือเค็มกะปิและเค็มน้ำปลา ส่วนเปรี้ยวนั้นให้ถือมะดันเป็นตัวหลักถ้าเห็นว่ายังเปรี้ยวไม่พอให้เติมมะดันได้ตามสมควร และข้อห้ามคือไม่ให้ใส่น้ำมะนาวโดยเด็ดขาดแม้แต่ละอองเดียว หลังจากที่โขลกน้ำพริกมะดันจนหอมตลบอบอวนไปทั้งครัว ขั้นตอนการทำยังไม่หมดแค่นี้ ยังมีกากหมูอีกอย่างหนึ่งซึ่งต้องเป็นกากหมูที่หมดน้ำมันจริงๆทอดให้กรอบแล้วลงไปโขลกกับมะดัน
น้ำพริกครกนี้นอกจากจะทานสดหลังจากตำเสร็จได้แล้วนะครับยังสามารถเอาไปผัด นะครับเพื่อเพิ่มรสชาติความเข้มข้นของน้ำพริกครกนี้ได้อีกเอาน้ำมันหมูครับ
ปริมาตรน้ำมันหมูท่านเล่าในหนังสือว่าไม่มีสูตรตายตัว หากใครชอบแห้งก็ให้ใช้น้ำมันแต่น้อย หรือถ้าใครถูกปากความมันก็ให้เพิ่มกากหมูกับน้ำมัน อย่างหลังถ้าเอามาคลุกข้าวทานกินกันอร่อยจนเห็นสวรรค์รำไร ล้อมกรอบเป็นตำนานอีกอย่างหนึ่งคือ เนื่องจากน้ำพริกมะดัน สูตรจะเป็นไปตามรสมือ ไม่มีกฎเกณฑ์แน่นอนตายตัว ดังนั้นจะอร่อยหรือไม่อร่อย จึงอยู่กับคนทำเป็นหลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่ชอบมัน หากจะให้ออกมาถูกปากต้องพึ่งฝีมือกันจริงๆ
นะครับเราก็จะได้กลิ่น รสชาติจัดจ้านของน้ำพริกครกนี้ ร้ายมาก
หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชเสริมอรรถรสด้วยเรื่องเล่าที่น่าสนใจว่า ท่านมีท่านป้าองค์หนึ่งซึ่งมีข้าหลวงบวชชีแล้วชื่อปไหล ซึ่งมีฝีมือตำน้ำพริกมะดันได้เป็นเลิศ ท่านถึงกับใช้คำว่าตำน้ำพริกมะดันได้มันหยด คำว่ามันหยดมาจากเมื่อได้น้ำพริกมะดันในแบบที่มีมันเยอะๆแล้วจากนั้นจะนำไปใส่ขวดแก้ว ถึงขนาดเมื่อปิดฝามันก็ยังไหลหยดออกมาให้ได้กลิ่นจนน้ำลายสอ น้ำมันที่ใช้ทำน้ำพริกมะดันท่านย้ำนักย้ำหนาว่าต้องเป็นน้ำมันหมูเท่านั้น ใครที่กลัวอ้วนหรือกลัวคอเลสเตอรอลหรือกลัวมันจุกอกก็อย่าไปคิดถึง ทางเลือกมีสองอย่างคือเกิดมาแล้วชาติหนึ่งหากไม่ได้กินน้ำพริกมะดันที่ผัดด้วยน้ำมันหมู ก็อย่านึกน้อยใจเพราะยังมีกับข้าวอีกมากมายให้เลือก หรือไม่ก็ปรับไปผัดด้วยน้ำมันพืช ท่านเขียนเสริมว่ามีกับข้าวมากมายหลายอย่างที่เลี่ยงจากน้ำมันหมูไปใช้น้ำมันพืชก็ยังเห็นว่าอร่อยดีอยู่ไม่เดือดร้อนอะไรมากนัก แต่ยังมีกับข้าวอยู่อีกอย่างที่ขาดน้ำมันหมูไม่ได้และน้ำมันหมูนี่เองที่เป็นสูตรลับถือเป็นเส้นผมบังภูเขา กับข้าวที่คนไทยกินกันมาตั้งแต่เด็กยันโตยันแก่เฒ่านั่นก็คือไข่เจียว หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชเขียนในหนังสือใจความว่า อยากลงทุนทำโฆษณาเพื่อบรรยายสรรพคุณของไข่เจียวอร่อยสุดชีวิต นั่นต้องใช้น้ำมันหมูเท่านั้น ท่านยังย้ำอีกครั้งในย่อหน้าเดียวกันว่าถ้าจะกินไข่เจียวต้องใช้น้ำมันหมูมิฉะนั้นแล้วอย่ากินดีกว่า เช่นกันกับไข่เจียวน้ำพริกมะดันถ้าจะให้ดีต้องพึ่งน้ำมันหมูจึงจะอร่อยจนถึงที่สุด ไม่เพียงแต่มะดันเท่านั้นที่ต้องผัดก่อนเอาลงไปตำยังมีผลไม้อื่นๆเป็นต้นว่าลูกแอปเปิลลูกกระท้อน สำหรับอย่างหลังนั้นพิเศษหน่อยก็ต้องปอกเปลือก แล้วซอยให้ได้ทั้งสองเนื้อคือทั้งเนื้อเปรี้ยวและเนื้อปุย จากนั้นจึงฝานทำน้ำพริก ส่วนแอปเปิลนั้นท่านให้ใช้ลูกสีเขียวซึ่งให้รสเปรี้ยวกว่าสีแดง นำมาซอยในทำนองเดียวกัน ส่วนเครื่องปรุงก็เป็นไปในแบบเดิมทั้งสิ้น เมื่อน้ำพริกผ่านมาจนถึงตอนที่ 5 คุณผู้ชมอาจสังเกตได้อย่างหนึ่งว่าการจะทำกับข้าวไทยธรรมดาธรรมดาอย่างน้ำพริกซึ่งมองเผินๆอาจแลดูง่าย แต่เมื่อลงรายละเอียดแล้วกลับพบว่า แม้แต่สิ่งที่สามัญที่สุดก็ยังมีเคล็ดแห่งความละเอียดอ่อน ไม่ว่าจะเป็นการสรรหาเครื่องปรุง การทยอยลงส่วนผสมอะไรก่อนอะไรหลัง เรื่อยไปจนถึงข้อห้ามต่างๆนานา ซึ่งกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้คนรุ่นก่อนได้ใช้ประสบการณ์เข้าแลก จนกลายมาเป็นน้ำพริกนานาชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่อร่อยถูกปากคนไทยทั้งนั้น หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ได้สอนในวรรคสุดท้ายว่า ไม่ว่าคนเราจะทำอะไรก็ต้องใช้หลักการ หลักการถือเป็นของสำคัญที่ต้องเรียนรู้ไว้ก่อนจะข้ามไปยังขั้นตอนที่ยากขึ้นไปตามลำดับ น้ำพริกก็เช่นกัน ต่อจากนี้ไปในตอนต่อๆไป คุณผู้ชมจะได้พบกับน้ำพริกที่มีความซับซ้อนมากขึ้น มีระบบระเบียบมากขึ้น บางถ้วยย้อนกลับมาหาความมหัศจรรย์ของสัญชาตญาณการปรุงรส คนที่ปรุงต้องผ่านหลักการขั้นพื้นฐานมาก่อนถึงจะพลิกแพลงไปสู่ข้อยกเว้นได้ แต่ไม่ว่าจะยกเว้นแค่ไหนอย่างไรน้ำพริกก็ยังคงเป็นน้ำพริกอยู่วันยังค่ำ น้ำพริกตามหลักการของน้ำพริกไทยทุกประการ นั่นคือโขลกเกลือกุ้งแห้ง ใส่กะปิ พริกนานาชนิดน้ำตาลปึกบีบมะนาวนี่คือมาตรฐานสำคัญ สำหรับตอนหน้าเราจะมาพบกับน้ำพริกผลไม้อีกถ้วยที่เด็ดขาดไม่แพ้น้ำพริกมะม่วง นั่นคือ น้ำพริกกระท้อน อีก7 วันคงไม่นานเกินรอ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ